มีการแนะแนวจากกรรมการที่เขาเป็นโค้ชที่คอยตัดสินนะคะ ว่า ควรจะเป็นยังไง คือหนูได้ความรู้แล้วเราก็คอยเก็บความรู้ตรงนั้น
รู้สึกดีค่ะที่แมคโครมีจัดกิจกรรมดีๆ แบบนี้ให้กับคนรุ่นใหม่ได้เสนอไอเดียใหม่ๆ แล้วก็การนำเอาเทคโนโลยี นวัตกรรมใหม่ๆ มาใช้เพื่อปรับ business model ของธุรกิจให้มันดียิ่งขึ้นไปค่ะ
จากความรู้สึกนะคะที่ได้มาแข่งก็รู้สึกแบบดีใจมากๆเลยที่พวกเราติดเข้ามาแบบพวกเราก็ทำเต็มที่มากๆว่าแบบกว่าจะเข้ามาได้ก็รู้สึกว่าแบบเอ้ยเราทำได้แล้วอะไรเงี้ยเราก็ทำเต็มที่แล้วก็รู้สึกว่าเรากำลังรอรู้ผลว่าก็ขอให้เราติดเป็น10ทีมสุดท้ายนะคะ
วันนี้ก็ผมคิดว่าเป็นบรรยากาศที่ดีนะครับ เพราะว่าการที่เราได้เห็นกรรมการได้เห็น MC มันทำให้เรา พัฒนาตัวเองยิ่งขึ้นในการ pitch รอบต่อๆไปได้ครับประมาณนี้ครับ
ตื่นเต้นมากครับกับ One Minute Pitching ครับ มั่นใจครับทำเต็มที่ครับ ทั้งหมดก็คือนึกถึงแมคโครเป็นหลักครับ
ขอบคุณงาน Makathon ครับผมที่ให้พวกผม 3 คนได้มีโอกาสเข้ามาร่วมงาน แล้วก็อยู่ในรอบ 20 ทีมสุดท้าย
ก็วันนี้ก็รู้สึกสนุกมากครับแล้วก็ได้ประสบการณ์ใหม่ๆ ไม่เคย pitch 1นาทีมาก่อนเลยก็สนุกดีครับ
ทีมหมูหมึกกุ้งนะครับ ก็วันนี้รู้สึกตื่นเต้นมาก ๆ ครับที่ได้มา pitch โดยเฉพาะเป็นการ pitch 1นาทีฮะซึ่งเราไม่เคยทำมาก่อน แต่ว่าก็รู้สึกว่า ค่อนข้างมั่นใจครับ แล้วก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับผม
ได้ดูไอเดียใหม่ๆ แล้วก็ได้ประสบการณ์ในการฝึก present นะก็ได้ feedback ดีๆ จากกรรมการมานะครับ ก็ค่อนข้างหวังว่าจะได้นำ โปรเจกต์ที่นำเสนอไปใช้ได้จริง
นี้ก็ตื่นเต้นมากครับที่ได้มา present รอบชิงครับ ก็ทำเต็มที่แล้วครับ แต่ว่า ผลเป็นยังไงเดี๋ยวไปลุ้นนะครับ
สวัสดีครับ จากทีมรอเลมติ่มซำนะครับแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้รางวัลชนะเลิศในวันนี้นะครับ จากทางทีมผู้บริหาร CP Axtra แล้วก็รู้สึกว่าในอนาคตอันใกล้เราก็ยินดีที่จะ ร่วมพัฒนานวัตกรรม แล้วก็ช่วยยกระดับการค้าปลีกเพื่อให้ทาง CP Axtra เนี่ยมุ่งไปสู่Retail Tech ได้อย่างเต็มรูปแบบครับ
เราทีมไมโครนะครับ
ครับก็พวกเราก็ได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งสำหรับการแข่งขัน Makathon ในครั้งแรกครั้งนี้นะครับก็ถือว่าเหนือความคาดหมายของพวกเราเหมือนกันครับแล้วก็เราก็ได้ฝึกพัฒนาหลาย ๆ อย่างมากครับตั้งแต่เรื่องของทั้ง Financial การแก้ Pain Point เรื่อง Solution แล้วก็เราก็มีหลาย ๆ อย่างที่อาจจะต้องกลับไปเก็บเพื่อทำให้ Business ของเราคมขึ้น วิธีการ Pitching ของเราคมขึ้น ก็ถือว่าได้อะไรเยอะมาก แล้วก็พร้อมที่จะเอาไปพัฒนาต่อไปในอนาคตครับผม
ครับชีวิตมันขมนะครับ ก็ดีใจมากๆครับกับรางวัลนี้นะครับ จริงๆ แล้วตัวโครงการนะครับเป็นเรื่องที่สนใจอยู่แล้วด้วยนะครับ แล้วก็ดีใจครับที่ทางแมคโครเห็นว่าจะเป็นประโยชน์ครับ
พวกเรา
Media Consulting ค่ะ
ก็รู้สึกดีใจมาก ๆ ค่ะที่ได้รางวัลนี้ ตอนแรกแบบพวกเราก็ไม่ได้คาดหวังขนาดนั้น เพราะแบบพี่ ๆ ทุกคนก็เก่งมาก ๆ แล้ว แล้วพอประกาศบอกมาว่าเราได้เป็น Rookie ก็แบบดีใจมาก แล้วยิ่งรางวัลเนี่ยได้เพิ่มขึ้นเป็น 30,000 ก็คือช็อกมาก ๆ ก็เลยรู้สึกว่าแบบเออเราทำเต็มที่มาก ๆ แล้วก็ดีใจที่ได้รับรางวัลนี้ค่ะ